ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube เครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมเครื่องเสียงอีกหนึ่งชุดนะครับ
เรียนท่าน วัฒนะ วังสวัสดิ์ นายกสมาคมครู และบุคลากรทางการศึกษาอำเภอท่าม่วง
ทีมงาน นะครับ ทางหลังครับผมเดี๋ยวผมพาเบิ้งนะครับฝาก
ท่าน ธนากรบุญซ้อน
ทีมงานช่องเบิ๊ดเวียกสตูดิโอด้วยนะครับวันนี้ครับพาพี่น้องมาเบิ้งงานกีฬานะครับเป็น
นายอำเภอท่าม่วง ท่าน ดำรงสุปลาหาใจดี
อีกหนึ่งชุดที่อยู่ด้านข้างตัวข้างของผมนะครับ
ผอ.เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต
ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์ช่องเบิ๊ดเวียกสตูดิโอวันนี้ผมจะพาท่านมาดูเครื่องเสียงอีกหนึ่งชุดด้วยกันครับไปชมหน้างานเลยครับ
ท่านสำราญ สิงห์คำพลอากาศอดีต
ทีมงาน G&D Audio
ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนพลพิทยาคม
GD Audio
นักปราชญ์ยอดผู้บริหาร
GD G&D Audio นะครับ
ท่านกำนัน
นี่ครับ ทีมงานเพื่อนนะครับ
ชาวิท
วันนี้มาชุด 8x8 ครับผม
นวลเจริญ กำนันตำบลโพน
ทีมงานมา
ท่าน
8x8 เดี๋ยวผมพาเบิ้งตู้เพื่อนครับ
ประเวศ วังชุมเสริมนายกเทศมนตรีคำม่วง
เป็นตู้ PM นะครับ โครงหล่อ น่าจะเป็น
ท่านมนัส
ดอกของ P Audio นะครับนี่
เรือง วิพัฒน์
PM 18 นิ้วครับผม
ข้าราชการบำนาญ
18 นิ้วครับตัวนี้ น่าจะเป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบ
ท่านผู้อำนวยการสมเกียรติคุ้มนายอ
18 นิ้วของ ดอก PM นะครับ
ท่านผู้บริหารสถานศึกษาทุก
ด้านบนจะเป็นของเสียงกลาง
คุณครู ทุก ท่าน
N Audio นะครับเป็นตู้ N Audio ครับเป็นตู้
ที่มาร่วมกิจกรรม
ลำโพงโครงหล่อเหมือนกันของ
เนื่องในวันครูประจำปี
M ยังก่อนละเพิ่นมา
พุทธศักราช 2568 ครั้งที่
จำบ่ได้นะครับนี่ อันนี้มาข้างละ 4x4 นะครับตัวนี้ 8 ใบเนาะ
69 ในวันนี้นะครับ
ผมพาชมครับ
ก็ต้อง
อันนี้คือ
ในนามพี่น้องข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
หน้างานของเพื่อนนะครับนี่ครับ นี่เป็นตู้ของ
อำเภอคำม่วงนะครับก็ยินดีต้อนรับท่านธนากร
N Audio นะครับ ตู้ละ2 ใบตู้ละ2 ดอกนะครับตู้ละ2ดอก นี่ครับตึบๆเลยของเพื่อนกันเลยครับ
บุญซ้อนนะครับนายอำเภอใหม่ป้ายแดงของคำม่วงเรานะครับ
นี่เป็นรุ่นเก่าครับ ตู้ PFMP นะครับ
ก็ได้มีโอกาสได้ทักทายกับท่านนะครับท่านเป็นคนอัธยาศัยดีมากครับมานะครับ
PT ก็ประมาณ ไม่อัด 5แผ่นนะครับ
เพื่อนครูเราไม่ต้องกลัวท่านนะครับดูจากรอยยิ้มแล้ว
5 แผ่นนะครับไม่อัดเพิ่นนะครับนี่ เดี๋ยวผมพักเบิ้งขุมพลังครับ
เดี๋ยวอีกสักพักท่านก็คงจะ
ดูขุมพลัง
ได้มาพบ
วันนี้ประชันกันเยอะครับมีดีเครื่องเสียงนู่นครับ
วันนี้ได้เห็น
โอ้
รอยยิ้ม
เป็นงานวันครูนะครับ
ได้เห็นความสวยของวันครูนะดูทีไรอะไรก็ตัวสวย
เดี๋ยวผมพาเบิ้งเพื่อนของเพื่อนครับผม หาครับ นี่มาดูขุมพลังครับ
โดยเฉพาะในวันครู
ขุมพลัง
มันบ่งบอกถึงว่าอาชีพ ครูของเราเนี่ยเป็นอาชีพที่
โอ้คือหลายตัวแต่วันนี้
มีศักดิ์ศรี
ขุมพลังทีมงาน
ที่สำคัญ เป็นอาชีพที่สร้างคน
G&D Audio เลยครับนี่ขุมพลังเพิ่นครับผม
เป็นอาชีพที่มีคุณ ต่อคนในประเทศไทยนี้นะครับ
พายเบิ้งครับ
เนื่องในวันครูวันนี้นะครับผม
ผมพาเบิ้งข้างบนครับผม
ก็ผมคุณครูที่
นี่ ไม่ โอ้เพิ่งใส่ไม้หลายตัวเลยครับนี่
คุณครู
ไม้เป็นไมโครเทคนะครับ
เคย
ไมโครเทคตัวนี้ตอง 9D นะครับ
อบรม เคยให้ความรู้
แล้วก็
เคยให้ประสบการณ์เราเป็นอยู่ในวันนี้นะครับเราเป็นอยู่ในวันนี้
อีกอย่างอีกแล้วปะนี่ ไมโครเทคอีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ครับ
และทางโรงเรียนก็
ตอง 3D นะครับ
ได้ เปิดโอกาสให้คุณครู
MT ตอง 3D ครับปลั๊กไฟ
หน้าที่ราชการ
นะครับ
ของเรานะครับ จนเป็นที่ประจักษ์
เป็นใส่คอร์ด DBX ครับผม
จนเป็นที่
234
ยอมรับ
XS นะครับ
ของ
คอร์ดใส่คอร์ด
ด้วยกัน
อนาล็อกอยู่นะครับ
ตัวอย่าง
แต่ว่า mix
ทั้ง
ดิจิตอลครับ ตัวนี้
ตอนนี้
XR 18นะครับ
ให้คุณครู
XR 18
ของตัวเอง
เป็นเหรียญสดอาจจะเหรียญสดนะครับ
เป็นที่ยอมรับ
อันนี้น่าจะเป็น SKS Audio ครับ ตัวนี้ขับเสียงกลางนะครับ
ปีนี้เป็น
ขับเสียงกลางน่าจะ
ครั้ง20 กว่าปีเป็นครั้งที่
ข้างละ2ใบ
เพราะนั่นแสดงว่า
โอ้
การจัดงานวันครูเริ่มปีไหน
คือเรียนหลายใช่ปะ ครับ ดูกลุ่มพลังมันครับผม โอ้โห ของแท้ครับพี่น้องครับ มิก้า
ปีพุทธศักราช 2500 พอดีเนาะ
9,200 ครับทับ เท่านี้ 9,200น่าจะขับเบสอยู่ที่ข้างละ
มีครูได้ เป็นครู
4ใบนะครับข้างละ4ใบเลยพี่น้องครับ
เรา
สุดยอดเลยครับ18 4ใบโอเคเลยตัวนี้1ตัวครับผม น่าจะเป็นมอนิเตอร์นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ของยี่ห้ออย่างนอกมาเลยเนาะ
เพิ่มไป
นี่
ตาม
เป็น power ประกอบนะครับ2ตัวนี้เป็น power ประกอบมานะครับนี่ power ประกอบนะครับ
และตอนนี้นะครับในปีนี้
มาสร้างประกอบอีกเลยนะครับนี่
พระท่านนายกรัฐมนตรี
กลุ่มพลังเพิ่นครับผม
เทศกาลคุณได้นะครับท่าน
ดูด้านหลังครับ
มอบ
นี่ครับ
คำขวัญวันครู
มอนิเตอร์มีอีกนะครับมอนิเตอร์
ไม่กี่บรรทัดแต่ผมเชื่อว่า
นี่ครับผู้เล่นครับ
มันเต็มไปด้วยที่
นี่นะครับทีมงาน
ของคุณครู
G&D นะครับ มาทั้งใกล้ๆกันหมดแล้วครับพี่น้อง
ที่ คุณครูนั้นได้กลับมาคิดกลับมาทบทวน
กลุ่มพลังเพื่อนนะครับ
โดยเฉพาะประโยคแรก
นี่ มอนิเตอร์ก็2ใบนะครับมอนิเตอร์2ใบเนี่ย1ใบนะครับนี่
มีหน้าที่ในการจุด
ต้องห่วงครับ
ประกายความฝัน
มอนิเตอร์
กว่าจะจุดได้
ใส่มอนิเตอร์พร้อม
อยู่เฉยๆมันจุดไม่ได้นะครับถ้า
ของ AJ โอ้ยมอนิเตอร์
ไม่ตั้งสิ่งเร้าไม่ตั้ง
ปากอะไรนี่ 15บ่ มอนิเตอร์ปาก 15ทีมงาน
ปฏิบัติ
G&D
พานักเรียนไปเห็น ไปดูไปปฏิบัติไป
นี่ครับ ชุด 4หรือว่าชุด 8x8 นะครับ
มันจะสร้าง ความฝันของเรา
ปุ่นเจ้าของเพิ่นอยู่ปุ่น
ตรงนี้
เจ้าของเพิ่นท่านได้เปิดเพลงอยู่
ทำไม มาจาก
ทำพิธีการทั้งหมดแล้ว
คำศัพท์ที่ใช้ในการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน
นี่นะครับ วันนี้เป็นเวทีประชันกันเยอะเลยนะครับฝาก
ก็
กดติดตามช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาชมกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปแล้วครับ จะพาไปชมเวทีเครื่องเสียงกลางแจ้งครับของใครนั้นโปรดติดตามด้วยเลยครับ
โดยครูเป็น พี่เลี้ยง
ลาพี่น้องไปแล้วครับผมขอบคุณครับ
ครูประกอบ